สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะ ตอนเช้า เบิ่งบรรยากาศบ้านพักเฮาเนาะค่ะ กะสิหกๆ แหน่จักหน่อยอยู่ดอก เพราะว่ามันก็อยู่กันหลายคนเนาะค่ะ ไปค่ะ เฮาจะพาไปเบิ่งรอบบ้านเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดค่ะ เฮามาเบิ่งหน่วยกล้าตายค่ะ บ่ได้ไปอยู่ใกล้ลาวดอกค่ะพี่น้อง นี่เตี้ย หันมาแน่นี่
สวัสดีค่ะ
หน่วยกล้าตายพี่น้อง หน่วยส่งเสริม หน่วยส่งเสริมหน่วยกล้าตายของบ้านแสงทองฟินแลนด์ค่ะ บ่มีผู้ใดมาเก็บขยะออกไปให้ค่ะ แม่เตี้ยลาวก็เลยอาสามาเก็บขยะให้ เบิ่งชุดลาวค่ะ ลาวบ่ได้เข้าใกล้เด้อค่ะ ลาวบ่ได้เข้าใกล้ แล้วก็บ่ได้เข้ามาในบ้านพักพร้อม เพราะว่าขยะเฮานี่จะเอาออกมาไว้ข้างนอก แล้วก็ให้แม่เตี้ยมาเป็นผู้ไปเอา เบิ่งชุดหน่วยกล้าตายแม่เตี้ยโลดค่ะ
แต่ว่าคันแดดก็นี่ แม่เตี้ยสิเหย้าก่อนเด้อนี่ แม่เตี้ยสิเหย้าก่อน
แม่เตี้ยสู้สู้
สู้ๆ ค่ะ สู้
สู้ไปนำกันไปนี่ละเฮา
ผ่านอยู่ค่ะ อยู่ข้างนอก ผ่าน
ผ่านอยู่ค่ะ เพราะว่าให้แม่เตี้ยเพิ่นอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ
มาอีกรอบ
อันนี้รอบหนึ่ง
แต่งไว้เด้อ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บออกมาให้อีกเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างในนั่นก็มีอีกอยู่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งแม่เตี้ยต่อ <laughs> ไป หน่วยกล้าตาย <laughs> บ่มีผู้ใดซ้อนท้ายแล้วเนาะ <laughs> ไปผู้เดียวละ <laughs> ค่ะ เฮากลับไปเบิ่งข้างในต่อเนาะค่ะ เงียบ เพราะว่ากะกักตัวอยู่ห้องไผห้องมันเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดออกมาเพ่นพ่าน โล่ง นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงของอาจารย์สันเนาะค่ะ ทีมงานอาจารย์สันเพิ่นกะกลับบ้านไปแล้วแต่มื้อวานเนาะค่ะ เพราะว่าตรวจแล้วบ่พ้อหยัง เพิ่นก็เลยกลับบ้าน อิหยัง แล้วส่วนนั่นทรายหิวกะจุยลุยอยู่นี่เนาะค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เหี่ยวมาให้กำลังใจนั่งโตดโปดอยู่เทิงโต๊ะคักเนาะเอ้ย พักอยู่ห้องไผห้องมันเนาะค่ะ อันนี้ก็อีกซุ่มหนึ่ง แต่ละคน
สวัสดีค่ะ
บ่ได้เข้าไปใกล้กันดอกค่ะ อยู่ใกล้ๆกันอยู่
สวัสดี FC แม่ต้อยจ้า
กะ ทุกคนก็ปลอดภัยเนาะค่ะ แต่ว่ากะ กักตัวอยู่
อยู่ไผอยู่มันจ้า
ไผอยู่มัน ส่งข้าวส่งน้ำผู้อยู่ข้างนอกก็ส่งข้าวส่งน้ำ ส่งเป็นตัวกันเอา นั่นก็ห้องหนึ่ง
แลบลิ้นแลบลิ้น
ว้า นายหิว หิวมานอนเป็นหมู่ หิวมานอนเป็นหมู่เกียรติสลาเกียรติดาไปนะ อยู่ไผอยู่มันค่ะ รอบบ้านเฮากะ อยู่จังซี่ล่ะค่ะ กักตัวอยู่ห้องไผห้องมันบ่ได้ เพ่นพ่านออกไปไสคันผู้ใดเป็นเซียน อาการหนักแน่กะ บ่ให้ออกมาเพ่นพ่าน แต่ว่าก็ออกมาได้อยู่แต่ว่าก็ห่างไกลหมู่เนาะค่ะ ห่างหมู่ สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยก็จะพามา เบิงเนาะค่ะ พามาเบิงว่า อาจารย์เวทีของเฮาหรืออาจารย์สัน เพิ่นจะรื้อเวทีไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ รื้อเวทีออกหมดเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะมีโครงการเฮ็ดอีหยัง แม่ต้อยก็ยังบ่รู้เนาะค่ะ เพิ่นจะรื้อเห็นเพื่อนรื้ออยู่นี่แต่เช้าแล้วเนาะค่ะเนาะ จานขาว
ครับ
รื้อเวทีเฮ็ดหยังเนี่ย
ตั้งว่าหมองไม่ครับ
บ่
ว่าหนาหนาหนา
นะคะ จะเป็นการ ทีมงานอาจารย์ เฮารื้อเวทีเนาะค่ะ รื้อออกหมดเลยค่ะ โอ้ยเพิ่นสิรื้อไปเฮ็ดไสน้อนี่เนาะ รื้อไปเฮ็ดไสน้อบัดนี้ ห้าวผ่าก็บ่ได้ออกให้เดี๋ยวเด้อตีแป๊บหนึ่ง ส่วน
อาจารย์ว่าผมมีทางย่างออกไป
โอ้ ค่ะ เป็นการรื้อเต้นก็รื้อเวทีก็รื้อเนาะค่ะ รื้อเวทีออกหมดเลยค่ะ เป็นหยังจังบ่เฮ็ดงานซอยหมู่นี่ ฮะ
นั่งล่างถวยเป็นหมู่แม่เตี้ย เตี้ยบ่มีหมู่
บลาให้กำลังใจค่ะหมอลูกเอาลูก <laughs> โอ้ยลูกชายข่อยสองตัวมานอนเฝ้าค่ะพี่น้อง
สิมาพร้อมน้ำมนต์ให้
<laughs> อะไรเล็บนี้เหรอลูกโอ้ยลูกชายลาข่อยลูกยากไม่ต้องลูกไม่ต้องลูกโอ้ยจับมือนะจับมือนะจับมือหน่อย shake hand shake hand shake hand ครับ shake hand โอ้ยตีนปุ่มปุ่มเพิ่นพุ่นนะ หลาก้นหัวบักหลาลูกรออุ้ยบักหลาลูกรอ แม่ต้อยขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอา <laughs> ส่วนด้านฝ่ายทั้งนี้สร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดห้องกำลังใกล้จะแล้วแล้วเนาะค่ะ กำลังใกล้จะเสร็จแล้วเป็นห้องเก็บชุดค่ะ เพิ่นก็ทยอยเฮ็ดกันไปเรื่อยๆสร้างก็ได้ บักชายล่ะข่อยมานั่งเฝ้าให้กำลังแรงใจแม่เตี้ย เนาะค่ะ กำลังแรงใจ อะไรเอ้ย เวลาคือบ่ไปตากผ้าซอยแม่แน่หึ ลาคือบ่ไปตากผ้าซอยแม่แน่โอ้ยไปตากผ้าซอยแน่คุณชาย โอ้ยนะนะนะเฒ่าแห้งเฒ่าแห้งลูกชายข่อยรูปรอแห้งโอ้ยลูกรอแห้งลูกรอแห้งโอ้ย ไปตากผ้าเฮาปะ ไปตากผ้าซอยแม่แน่ไว้เฮ้ยเร็ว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  อ่ะเร็ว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 อ่ะเร็ว อ่ะเร็ว อ่ะเร็ว เนาะค่ะหันไปกำทั้งไฟ อาจารย์เพิ่นเว้านำลูกชายลาข่อยบ่แล้วเป็นดอก เพิ่นสิตั้งเวทีเฮ็ดหยังเนาะค่ะก็จัง คอยเบิ่ง ไปเนาะค่ะว่าเพิ่นสิพากันเฮ็ดหยัง รื้อออก ตั้งไปทางใดเนาะค่ะ โอ้ยโอ้ยลูกชายหลาแม่โอ้ยลูกชายหลาแม่โอ้ยว่าละคันแขวลูกชายหรอกโอ้ย เดี๋ยวเด้อสิไปเอาออกให้ กับจังคอยมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่า เพิ่นจะรื้อเวทีเฮ็ดไปจังใดกันเนาะค่ะอาจารย์สัน กับลูกน้องเพิ่น กำไฟไปตั้งที่ เขาก็จะพาไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่าโครงการอิหยัง แหน่ของบ้านแสงทองฟินแลนด์ฝ่ายทั้งที่เนาะค่ะ หนองสาที่ว่าเพิ่นสูบปลาออกไปเพิ่นก็เริ่มทยอยถมดินขึ้นมา ถมดินแล้วก็เฮ็ดหนทางเข้ามาเนาะ เฮ็ดหนทางเข้ามานี่ตรงนี้จะเป็นนี่ตรงนี้จะเป็นหนทางเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นหนทางเข้ามา โอ้ย ขวางทางเพิ่น ขวางทางอาจารย์สัน ขวางทางหมู่ ลูกชายหลาข่อยก็ มานำเนาะค่ะพุ่นน่ะอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยมาเล่นนำพุ่นน่ะ
คุณแม่ไปไหนคุณแม่นก
เพิ่นมาอยู่จ้ะเพิ่นไปอุดร
เดี๋ยวผมฝากไปดูไว้แต่เด้อไว้ในห้องไว้ก็ได้ตะข่าย อันนี้
เนี่ยค่ะพี่น้องเต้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 พาไปโอ้ยมาถามแม่สมอลูกมานี่มาเต้เต้เต้ ฮัลโหลนั่งลงลูกนั่งลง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 ก่อนนั่งลงนั่งลงแม่จะให้กินนั่งลงนั่งลง จึงเอาเป่าแม่ตาเจ้าแต่จื้อบอกหลามาเป่าแม่ตาเจ้าแต่เฮ็ดปากเล่มเล่อะไรเล่มเล่เล่มเล่เฮ็ดปากเล่มเล่แต่นะลูก ย่างไปก่อน ลูกชายหลาคอยไปไปย่างก่อนซะนะไปย่าง อย่ามาเหยียดค่ะนี่ไปไปย่างลูกย่างย่างย่างอะไร อะไร เบิ่งบรรยากาศล้อมบ้านแสงทองฟินแลนด์เฮาเนาะค่ะ ส่วนทางร้านกาแฟ
ผมฝากไว้เลยนี่เอาไปไว้นู่นบอก
เอาไว้นี่ก็ได้จ้ะเดี๋ยวจะเอาเขา
เดี๋ยวไปเอาเข้าห้องเพื่อนเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวจะเอาเขาของเพิ่นให้ดอกตะไคร้อีหยังค่ะนั่น
ตะข่ายนอนเล่นดีนะ
โอ้ อันนั้นทีมของเพิ่นนั่นบอก
ตะข่ายเนี่ย เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นกำภายทั้งร้านกาแฟเนาะค่ะร้านกาแฟก็กำลังจะสำเร็จลุล่วงกำลังใกล้จะแล้วคือกันละค่ะ ไปหาลูกชายข่อย ลูกชายข่อยก็ย่างนำ ย่างนำตลอด ฮัลโหลลูกชายลูกลูกลูกมานั่นนั่นอย่าขี้ดื้อติละหิวหิวอย่าเป็นคนขี้ดื้อเบิ้งแม่หยอกกันซื่อเบิ้ง เบิ้ง บ่หูคืออ้ายเตะเลย บ่อยากให้หยอก นี่ ใส่หิวรูปรอ อาใช่หิวรูปอะไรอย่ามาหมุนแม่เบิ้ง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 เนี่ยมาหมุนพี่น้อง โอ้ย มันหันซ้ายหันขวาอยู่ โอ้ย หันขันใส่ได้ใส่ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือแน่เร็ว บัดย่ามอยากกินเนาะจังเอามือให้เนาะ ขอมือแน่ไว้หิว ขอมือหน่อยจับมือหน่อยครับพี่แคนพี่แคน พี่แคนพี่แคน แคนแคนเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ่ะเร็วเร็วหิวรูปรอไอหิวรูปรอ กะ โอ้ย เฮ็ดนี่หยังหั่นอ่ะเฮ็ดนี่หยังก่อนนะ เฮ็ดหยังก่อนนี่ บ่ละคนเย็นหลายเด้อเนาะ ร่ม ร่ม ร่มเย็นวีวีเพิ่นนอนซ่อนร่มค่ะหน้าหิว เพิ่นเย็นเพิ่นเด้อน่ะ เพิ่นเย็นเพิ่นเด้อน่ะ เออเย็นหลายบ่ เย็นหลาย เพื่อล่ะเพิ่นเย็นหลาย อุ้ย เย็นจำบ่หิว หิวเย็น ชมบรรยากาศไปเนาะค่ะ รอบบ้านเฮาค่ะ จังใดก็ ขอบบุญขอบคุณ FC เนาะค่ะที่บ่ถิ่มบ่ป๋าแม่ต้อยกดไลค์กดแชร์แม่ต้อยเป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่เฮาก็จังมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าอาจารย์ เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังต่อไปเนาะค่ะเพิ่นสิตั้งเวทีตั้งให้ไปทางใดเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ พาชมบรรยากาศต่อเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟกำลังใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ร้านกาแฟ รอบบริเวณ บ้านพักนะคะ ทงหน้า น้ำโอ้น้ำสูบออกจากน้องสาเทิงลงมาน้องสาลุงจนว่าเต็มหม้อกอก น้ำเต็ม เลย โอ้ปีกล้วยหลายเติบอยู่ตัวนี้ น้องน้ำก็จะเต็มเลยค่ะ เราก็จะ กักโตอยู่ไผอยู่มันเนาะค่ะ คุณส่วน หนึ่งสองสาว ก็อยู่เถียงพุ่นค่ะ กักโตกินอยู่เถียงไผเถียงมัน <laughs> ทายสองสาวเบิ่งสองสาวอยู่ ไกลก็มัว อยู่ ห้องไผห้องมันอยู่สุ่มไผสุ่มมันค่ะ สองสาว สาวแคทมี่กับสาวเกด
ไม่อันนั้นอยู่ไม่อันคิงมาอยู่แบบอาจจะเข้มก็ได้นะ
บ่ได้ใส่น้ำปลาย้อน สองสาวก็อยู่พุ่น ส่วนร้านกาแฟเฮาก็ กำลังใกล้จะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ ออกมาอยู่ เถียงหน้ากลางน้ำค่ะ เพราะว่า อยู่ในห้องบ่ได้ค่ะ มันขิว เพราะว่าคุณหมอเพิ่นก็มาทำการพ่นยาเนาะค่ะ ทำการพ่นยา คุณ
ไม่ สวยดันใจภายใน7 วันรถทัวร์
อ๋อสองสาวคุยกัน
แล้วก็น้ำลายเงี้ยอยู่
หัวขวัญแตกแซวแซวค่ะ สองสาวเพิ่น
นั่งแนวกับเสียหากันตะวันจอยอีหลี หามาใส่รถยารถพุ่งมาพร้อมเรียวทันใจ
อันนี้เฮากะ นั่งเล่นอยู่ศาลากลางน้ำเนาะค่ะ เพราะว่า เขาไปอยู่ในบ้านบ่ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่ในบ้านนั้น หมอเพิ่นพ่นยามันฉิวยา มันเหม็นยาเนาะค่ะ ก็เลย พากันมานั่งตากลมตากหยังอยู่ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮาเนาะค่ะเนาะ
จอยเหมือนว่ากลัวอ้าวกลัวมากไกลเลย
ตอนนี้ทีมงานเฮาก็ยัง
จอยกลับบ้านจอยหมดเลยกลัว
อยู่แบบปกติค่ะ
เอียน
ทีมงานเฮาก็อยู่แบบปกติ
โดนเขากล้วยนี่ อี
ร่มเย็นพี่น้อง
อันข่อยลงจะได้ขายดีแท้
ต่างมาพัก ต่างมาเซามีแฮงต่างมา พักผ่อน เพราะว่าอยู่ข้างบนก็แออัด เหม็นยาเพราะว่าเพิ่นมาพ่นยาให้ฆ่าเชื้อโรค ฆ่าทุกห้องค่ะฆ่าในทุกห้องทุกบ้านพัก โอ้ยขิวขิวจนปวดหัวพุ่นละพี่น้อง แต่ว่าแม่ต้อยก็เลยลงมา พักอยู่ข้างล่างก่อนเพราะว่าอยู่ข้างบนบ่ได้ค่ะขิวยาเหม็นยา เดี๋ยวก็จะพ่านปวดหัวเป็นไข้ไปนำหมู่อีก ก็เลยลงมาเล่นอยู่ศาลากลางน้ำค่ะ ชมบรรยากาศ เนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานเฮาในเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาก็ ยังอยู่ใน สถานการณ์ ก็ดีแน่บ่ดีแน่เนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้เฮาก็เริ่มกักตัวใหม่ กักมาแล้ว5 มื้อกักมาแล้ว5 วันเนาะค่ะหมอก็มาตรวจเมื่อวานว่า ไผจะติดแน่ติดเชื้อแน่บ่ติดเชื้อแน่ก็ ทุกคนปลอดภัยค่ะก็มีไปอยู่ผู้หนึ่งเนาะค่ะคือ น้องเมลี่ น้องเมลี่ไปผู้หนึ่งเหลือหันก็ยังปลอดภัยกันอยู่ค่ะ ก็ใช้ชีวิตแบบกักตัวคือเก่าเริ่มวนกักตัววนไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็จั่งใดกับ แม่ต้อยก็ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องเพราะว่า ออกไปไสมาไสก็บ่ได้เนาะค่ะ ส่วนว่าซื้อของ ก็ได้ให้แม่เตี้ยเนาะค่ะเป็นผู้ไปซื้อออกมาให้ ให้แม่เตี้ยเป็นผู้แล่นข้างนอก เวลานั้นเวลานี้ก็เอาขยะเอาหยังไปถิ่มกะ เป็นแม่เตี้ยเอาไปถิ่มให้เนาะค่ะเพราะว่าให้เพิ่นแล่นทางนอก แต่ว่าก็บ่ให้เพิ่นเข้ามาทางในหรอกค่ะให้เพิ่นเอาไว้ปากทาง ก็ย่างไปเอากัน ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าก็พ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แม่ต้อยนำเด้อค่ะ แม่ต้อยก็ บ่มีหยังสิเฮ็ดให้เบิ่งกะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะให้พี่น้องเบิ่ง ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮาเฮ็ดจั่งใดแหน่อยู่เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ